Behind. Why do I feel so long?
ประมาณนี้ น่าจะมีหูแตกให้สตรีมเมอร์ได้หูแตกไปคนเดียว ก่อนอื่นเลย A W S D Space Bar Mouse รอได้เสมอมาเถอะโอ้โหใจถึงจริงๆมีหมาแมวด้วย นี่อะไรเอ่ย คืออะไรอะทองคำ ทองคำแท่ง มา ลืมไปว่าจอเล็กนี่หว่า เข้าไปในไหนวะเนี่ย ผมว่าเสียงเพลงจะไม่ดังนะ ผมลดให้แล้วนะ อะไรวะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ต้องกดอะไรหรือเปล่า นี่ทางที่เราออกมาหรือว่าเข้าเนี่ย ผมอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ภายในห้องสีชมพู อ๋อ กด enter โอ้ย ตก ไอ้กี่ IMDb ผมว่าจะไม่โปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครค่อนข้างว่าน่ารักดีแต่มีอีกอย่างก็คือโปนี่แหละ ค่อนข้างโปอยู่ อะกด E แบบหมุนแบบ RE เหรอ ยังไม่ค่อยเข้าใจ contact ต้องไปดูก่อน หัว เสียงเพลง balance เสียงเพลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียงดังมาก น่าจะต้องกด enter นะ ฮะ หยิบหัว โอเค เหมือนแบบประกอบกันดั้มมีห้องเปิดนะ อันนี้ อะไรอ่ะ ควาย ควายไม้ นั่นคืออะไร ควายมันทำท่าไม่ มีควายตัวหนึ่งที่แบบไอ้นี่วะหรือว่าเราต้องจับมันตั้งนี่ไง ควายตั้งแล้วไงวะ puzzle อะไรวะ อ๋อหันมองแอปเปิล ควายหันมองแอปเปิล เกมอะไรวะเนี่ย เหมือนทางจะเปิด อันนี้ puzzle สินะ puzzle ของเกมนะ นี่จำไว้นะทุกคน เวลาทำเกมทำแบบนี้นะ เอา เด็กใครวะเนี่ย เอา อย่าแกล้งพี่เลยน้อง พี่ยังเด็ก กดอย่างอื่นไม่ได้นะ นอกจาก enter เก็บตุ๊กตา เก็บของเล่น อ๋อ เก็บของเล่นให้น้องทำแบบ ทำหก <laughs> ทำเละเทะไว้หรือเปล่า มันนอนเนี่ยมึงมันนอนนี่ มันนอนเนี่ยนอน ยังตามอะไรกูตั้งนาน เกมมันจะสื่อว่าอะไรกันนะ ห้ามมีลูกก่อนวัยอันควรอะไร ได้เลข3มาไอเด็ก3ขวบจำไว้นะชอบแกล้งกูเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กกูอีก อะไรกระทะกล้วยกระทะซอสหอยเป็น puzzle แบบงงๆว่ะสับปะรดกระป๋องอ่ะฮอทดอกผมต้องหาความแตกต่างก่อนนะโคมไฟไข่โฟมผมเห็นผลไม้2อัน หยิบมาได้เหรอหยิบมาฮอทดอกผมว่าผมงงกับอันนี้วะวางกลับที่เดิมเลย ผมเอามาจากไหนวะไผ่ทำม้วน ทำไม่เป็นอ่ะ มันเอากล้วยกลับไปวางที่เดิมไม่ได้เหรอ ผมถืออะไรมาวะเนี่ย What <laughs> ผมรู้แค่ว่ามันมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อันนี้คือ ส้มกับกล้วยปะแล้วก็มีอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเหมือนกันอันเนี้ย แล้วก็ มีอาหารกระป๋องพวกผลิตภัณฑ์ อันนี้ก็เหมือนกับอันนี้มั้งแต่ว่า ไม่เข้าใจนะ หรือว่าผมเล่นผิด ผมว่ามันต้องไปเอาโคมไฟมาไว้หรือเปล่า จะได้ ครบคู่กับอะไรวะ เล่นใหม่
ガキは帰った帰った。せっせ。そうだ、帰れ帰れ。ペロペロパー。
แต่เกมอื่นๆของเขาจะเป็นพวกแบบ furry สัตว์รูปร่างคนยังไม่ค่อยมีอะไรให้แปลนะ ก็ดีนะไม่ออกแนว puzzle จ๋าเลยนี่หว่า เขาชอบทำ puzzle เหรอกำลังไป เจอเด็กเปรตอีกอะ มึงอยู่นิ่งๆเป็นไหม ปิดแล้วนะ จริงจังมากอันนี้ เป็นเกมที่ต้องจริงจังนะไม่งั้นทำผิดทำพลาดแน่นอน นี่เล่นไว้3 วิ 3 วิเลย โหดไปไหม คือมีว่างอันหนึ่งก็คืออันนี้ และของทุกอย่างมันเชื่อมกันละกล้วยส้มเบอร์เกอร์ฮอทดอกอาหารกระป๋องกับน้ำจิ้มซอสหอยเหลือแค่แบบกระทะกับโคมไฟที่ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่ของกินแล้วกันนะแต่หยิบไงวะ ไม่รู้ต้องลองเพราะว่าผมไม่นี่มาละ ได้แฮะถึงกับอากันเลยทีเดียว เป็นไง การคาดเดานี้ฉลาดเหลือเกินไม่ใช่แฮะ เฮ้ยวางได้นี่หว่าจะต้องวางให้ตรงกันเอาไอ้นั่นมาก่อนไหม ซอสหอยแล้วก็หอยกระป๋อง ไปวางหอยกระป๋องไม่ใช่เหรอ ทำไมมันชอบวางไม่ติดหรือมันวางไม่ได้แต่ว่าวางผิดเหรอ อะตรงนี้วางได้ งงว่ะ เครื่องดื่มกับอะไรเหรอแต่นั้นก็จับคู่กับผลไม้ฟาสต์ฟู้ดก็จับคู่กันแล้วนะงงวะ แม่ง อะไรวันนี้กูเล่นเกมอะไรอยู่วะมาผิดที่ ทำอะไรวะ วางไปเถอะเดี๋ยวก็ถูกเนี่ย ไม่รู้จุดเชื่อมโยงเล่นแบบถอดสมองไม่ไหวแล้ว ส้มคันน้ำมีไหมไม่ใช่ จะเป็นพวกคำ ศัพท์ไม่รู้นะ ถามจริงว่า puzzle มันก็คือแค่วางให้ถูกหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านี้หรอถ้ามันมีอะไรมากกว่านี้คือฉลาดไม่พอเลยเนี่ยอุตส่าห์แบบว่าคาดเดาโถ่เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าดูไม่ได้นี่หว่าช่างมันผมบอก visual novel แต่มันไม่มีคำพูดอะไรเลยนี่หว่านี่ไงมาหาชิ้นส่วนต่อไปครับส่วนอกลำตัวประมาณนี้ เอาไปกินไม่มีหมาขึ้นมา เกม ผมเล่นเกมนี้มากี่นาทีแล้วเนี่ย ต้องดูว่าจะมีอะไร enjoy ทีละชิ้นแบบนี้ แขนขา มันจะแบบนับแบบแขนข้างซ้ายแขนข้างขวาปะเดี๋ยวมันก็ยาวเลยขาข้างซ้ายขาข้างขวาไม่รูปหมาได้ด้วยโอ้โอ้โอ้โอเคกูหนีดีกว่าถ้าหมาจะเสียงนี้หมามันตัวใหญ่ว่ะใหญ่มากเลยหมาพันธุ์อะไรวะเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยหมาด้วยอย่างน้อยก็ save หน่อยไหมเล่นไกล save ทำมันเก่าครับแอดแอด อ๋อมีเลขเหรอติ่งตรงตั้งติ้งจะรู้ได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยถูกด้วยเอ๊ะ อ๋ออีอิงโอ๋อิงโอ๋อ๋อเฮียเผลอซ้ำ มันมีอะไรที่เราต้องจำมาตั้งแต่ตอนแรกปะมันไม่รู้เลยนะไม่ค่อยได้จำไม่มีอะไรเกี่ยวกับสีเลยนะได้เก็บเปิ้ล หรือว่าสีห้องเหรอใช่ปะสีห้องหรือเปล่าสีดำดำไปขาว โอเค ขาวไปเหลือง โอ้ยไอเวนเหลืองมันก็น่าจะใช่ดิเพราะว่ามันแบบเหมือนแบบเป็นแสงอะไรเงี้ยแสงสีขาวคิดถึงแสงก็สีเหลือง เชื่อมโยงสุดๆเอาลืม กูลืมฟ้าดำ ขาว โอ้ยอย่าซ้ำ เขียว เหลือง puzzle มันดูแบบไอ้นี่ไปหน่อยเข้าใจยากไปหน่อยแล้วก็แบบไม่มีโพยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่แบบเป็น puzzle ที่สนุกเป็น puzzle ที่แบบงงงแล้วก็งันๆเข้าใจปะพอทำเสร็จมันก็ไม่รู้สึกว่าเออเราฉลาด puzzle ที่สนุกเราต้องแบบทำให้รู้ว่าเราฉลาดบ้างแต่แบบอะไรก็ไม่รู้นี่มีควายวะเว้ย ผมจะบอกว่าเลยว่าผู้สร้างเกมนี้เขาก็นั่นแหละเขาทำเกมผีนะครับนี่เป็นเกมผีคืออะไรเอ่ย เฮ้กากบาท ผมทำอะไรลงไปวะเนี่ยผมทำอะไรอยู่วะเนี่ยตรงไหม มันมีอะไรก็ไม่รู้โคตรงงอ่ะอันเนี้ย คืออะไรวะเนี่ยเล่นอีหยังอยู่วะ มันคือ puzzle หรือเปล่า ที่ต้องเปิดอันนี้เพื่อจะให้เราได้เดาเส้นทางที่ถูกต้องใช้หมองหน่อยนะคนดูรู้ก็ช่วยกันได้นะครับคนดูน่าจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเกมอะไรวะคนดูนี่คือช่วยได้เยอะกำลังใจชั้นดีอันนี้โคตรงงอ่ะ งงกว่าอันอื่นอีกอันอื่นไม่พอเดาได้อยู่ อะไรก็ไม่รู้เหมือนต้องต่อสายเหรอ จะไปรู้ไหมเนี่ย มันคืออะไรต้องต่อมาต่ออันนี้หรืออันนี้อย่างนี้วะสายไฟเนี่ยยังต่อสายไฟ What the fuck มีเคลียร์ระเบิด ไม่น่าใช่ ถ้าเล่นไม่จบก็ น่าจะประมาณนั้น ว่ามันค่อนข้างยาก ค่อนข้างงงอ่ะ กดไม่ได้แล้วนะอันเนี้ย หา จริงๆครับ มันคือการต่อสายเพื่อไปถึงไอ้วงกลม แต่ว่า ไม่มีใบอะไรเลย ว่ากูต้องทำส้นตีนอะไรคือแบบแม่งเป็นมุมมองแบบนี้นะ แล้วมึงแบบมองแบบว่าวงกลมอยู่ไหนกูยังไม่เห็นเลย กูต้องเดินไปดูแล้วเดินอย่างช้า แล้วก็แบบสายไฟแม่งแบบ เป็นอย่างเงี้ย จะรู้ไหมเนี่ยว่าขีดส้นตีนอะไรอ่ะ แล้วบางอันมันก็มีกากบาทอยู่บนกำแพง ใครจะรู้ว่ามันต้องทำอะไรอย่างงี้เฮ้ยแล้วกูเดินช้าขึ้นด้วยนะ อย่างนั้นก็ผ่านแล้ว puzzle ที่ ใช้ความสามารถตัวเองสูงนะครับ ที่ผ่านมาได้นี่คือ ถือว่าโชคดีที่ยังให้อภัยเกมแล้วกัน Oh my god damn คืออะไรวะเนี่ย puzzle แบบ เขาวงกตเลยปะเนี่ย ถ้าเขาวงกตนี่ โอ้โห กัดฟันแต่เขาวงกตนี่ไม่ใช่นะ ต้องเข้าดูทีละอันเลยมั้งเนี่ยแม่งเป็นเกม puzzle แบบจ๋าเลย puzzle แบบ เดี๋ยวปักหมุดไว้ว่าเป็นแบบ puzzle หัวร้อนอะอย่างนั้น puzzle กว่ากูไม่บอกอะให้มึงหาเองไต่ระดับให้มันยากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยนะหา มันง่ายกว่าอันที่แล้วอีกบ่นตั้งนานอันที่แล้วอะเอ้ยนั่นแหละครับส่วนขาไก่เย้ ครับ ปวดหัวเลย เป็นส่วนแบบของน่าจะผ้าตรงเป้าน่าจะเป็นผ้าแล้วก็ขาไม่มีหมาหลับอีกแล้วช่วยด้วยหมา puzzle มันยากมากครับใครเป็นคนคิดเนี่ยฉลาดมากเลยนะ ไม่ใช่ไอน์สไตน์ก็ทำไม่ได้หรอก puzzle แบบเอาแต่ใจเป็น puzzle ที่แบบว่าทำมาแบบให้ยากอย่างเดียว กล่องเหรอ ไม่อะไรอีกวะเนี่ยถ้าง่วงแล้วไม่อยากนอนก็คือต้องไปเตะบอลครับเตะบอลอะไรอ่ะ จะรู้ไหมเนี่ยกดอะไรได้ไหมกดกล่องได้เฮ้ วัดเสียงเพลงมันแบบแอบหลอนอยู่ในใจ ซ้อนกันได้เยี่ยมซ้อนกันทีละอันเนี่ย มันใช่ puzzle มั้ยเนี่ยปะเตะบอลกันเตะที่ไหนผมเตะบอลไม่เก่งหรอกครับคิดว่าไอ้คนติดเกมคนนี้มันจะแบบเตะบอลเป็นหรอวะ โอ้ย เพลงย้วยจัดเพลงมันย้วยจัดไม่ใช่ puzzle แล้วไม่ใช่ puzzle แล้วเนี่ยมันแบบหยิบกล่องวาง อะไรก็ไม่รู้ หนูผิดอะไรผิดที่แอบหลับ น่าจะประมาณนั้นโอ้ย แค่นี้ปะ มึงก็เปิดประตูให้กู เดี๋ยว ตอนท้ายกูจะมาจัดอันดับว่า puzzle ไหนดีสุดไอ้เวน เกมแล้วก็ ฮะ อะไรอ่ะ นึกว่าเป็น visual novel ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมัน มีเด็กมาแล้วเด็กเกรียนคืออะไรเราต้องวางกล่องเหรอโอ้โหย วางกล่องอย่างเหนื่อยมึงเอามาทำอีกเหรอเด็กเปรต จำเอาไว้นะ เด็กพวกนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนแม่ง ไอเด็กพวกนี้แม่งน่าจะแกล้งผมแน่เลยวะที่มันกล่องมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมน่าจะเป็นเพราะเด็กพวกนี้มันไปเอาลงมาแน่เลย แม่งต้องจัดของใหม่หมดเลยเป็น puzzle ไม่เชิง puzzle น่าจะเป็นอะไรสักอย่างของเกมแต่ว่ามันไม่หนุกเลยอะหรือมันมีวิธีที่ทำไวขัดไวกว่านี้กลไกลับซ่อนอยู่ เกมนี้มีกี่ฉากจบวะเนี่ย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกมบ้าๆนี้ วันนี้ก็คงเล่นเกมเดียวพอละเจอไอ้เกมส้นตีนนี้เข้าไป โอ้เด็กไปแล้ว9 119เนี่ย แต่ละอันมันเรียงเลขไม่เหมือนกัน สร้างมาให้ใครเล่นวะไอ้เหี้ย เอ้ย มึงรอกูเล่นปะรอกูเล่นปะขอลองต่อกล่องกูไปต่อเลโก้ดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย มึงโยนกล่องไปเลยเฮ้ย10บอกกูที ว่าจบ ความวุ่นวายนี้แล้วใช่ไหมโลกต้องสงบสุขได้แล้วมั้งแต่มันจะได้คะแนนตรงมันทำผมหัวร้อนเนี่ยแหละถึงมันแบบเกมมันจะแบบ เหมือนทำมาเพื่อประชดทุบเกมเลย เหมือนกันวะ ต้องทุบแล้ววะ นะ ฉันพยายามเพื่อเธอขนาดนี้ ขอพรขอหนึ่งพรขอพรหนึ่งข้อ เหมือนอย่างการรวบรวมดราก้อนบอลมาแล้วมาแล้ว ต้องติดกาวไหม แม่งดูไม่ประกอบเลยเอ้ยเอาวะ แขนแม่งไม่ดูไม่เหมือนเลยแต่ก็โอเคขาก็ไปใหญ่ใหญ่ขึ้นมาได้ไงโอเคจบเกมแค่นี้ครับนอน ก็น่าจะประมาณนี้ป่ะ แต่จบนะมันก็อุ่นใจแปลกๆอยู่นะ แต่ก็ โดยรวมของเกมอะนะ เฮ้ย มันให้พรว่ะ มันให้ขนมปังว่ะ นี่เสกบันดาลพร บันทันโทสะ พอกูแดกไม่หมด ไม่หมามัน โหลูกมันเยอะจังวะ sheeeroom เลข11ครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ กับเกม หัวร้อน นะครับ มันประสบความสำเร็จเรื่องหัวร้อนนะ แต่นอกนั้นก็ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีแต่ puzzle อะไรก็ไม่รู้ <laughs> กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้คุณ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แม่ง ให้5ยังดีนะให้5เนี่ย คือผมไม่เคยให้เกมไหนน้อยขนาดนี้นะ แต่จะบวกคะแนนให้กับความ หัวร้อนแล้วกัน หัวร้อนแล้วมันค่อยมีความสุขทีหลังใช่ปะก็น่าจะประมาณ7นะ เหมือนมันตั้งใจเกรียนผมอะประมาณนั้นนะ เหมือนเป็นเกมที่ตั้งใจจะเกรียน ไม่ใช่แบบเกม แต่ว่าจริงๆมันก็ทำออกมางู่ๆนะ มันดูงูนะ เอาจริง มันดูไม่ค่อยมีอะไร puzzle ที่ชอบที่สุดก็คือสีครับ สี ดูง่ายสุด แล้วก็ ดูไม่รู้ดิ ผมเอามามั่วๆในหัวว่าสีนี้ต้องไปตรงนี้ แล้วมันก็ถูก สีแดงตรงข้ามกับสีแดงก็เป็นสีฟ้าอะไรเงี้ยโอเคครับ ก็วันนี้ก็มีคนติดตามมาใหม่ก็คือ คุณดอนไลท์วายป่ะ น่าจะอ่านประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็สนับสนุนได้หรือจะเข้าดิสก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้หรือไลฟ์นี้นะครับ ดูจนจบเลย ขอบคุณมากๆว่าต่อไปให้ถ้าช่องผมโตแล้วผมก็ยังจะขอบคุณอยู่นะครับ เรามาโตด้วยกันอะไรกัน ไว้แค่นี้แล้วกัน ไว้เจอเกมหน้านะครับ ก็ไว้เจอกันอีกสักครั้งนะครับ ไว้เจอกันใหม่ เจอกันครับผม